ตอนนี้ยังไม่มีสตาร์ทอัพไทยรายใดที่มีธุรกิจใหญ่จนเป็นยูนิคอร์นหรือมีมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปได้ครับ แม้ว่าเราจะตื่นตัวกันเรื่องสตาร์ทอัพกันมาสักพักใหญ่แล้วก็ตามที ถ้าไปดูประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน จะพบว่าหลายประเทศมียูนิคอร์นกันแล้ว อย่างสิงคโปร์ที่มี Grab ที่เริ่มต้นจากธุรกิจ Ride Sharing มาเป็นแพลตฟอร์มที่ทรงอิทธิพลที่สุด ครอบคลุมแทบจะทุกมิติของผู้ใช้งานไปแล้ว หรืออย่าง Sea ซึ่งชื่อเดิมคือ Garena Online ที่ขยายธุรกิจจากเกมออนไลน์ไปสู่ธุรกิจ e-commerce FinTech และล่าสุดเพิ่งจะคว้า Digital License สำหรับการให้บริการทางการเงินในสิงคโปร์อีกด้วยครับ ประเทศที่โดดเด่นอย่างมากในอาเซียนก็คืออินโดนีเซียที่มี Gojek ซึ่งเร่งทำตลาดตีคู่กับ Grab อย่างดุเดือดเลยครับ เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยได้สักพักหนึ่งแล้ว นอกจากนี้ก็ยังมี Tokopedia แพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซที่ใหญ่ที่สุดในอินโดนีเซีย ประเทศที่มีประชากรมากกว่า สองร้อยหกสิบ ล้านคน เนื้อหอมขนาดอาลีบาบาและซอฟต์แบงก์ยังต้องเข้ามาขอร่วมลงทุนด้วยเลยล่ะครับ หรือประเทศเพื่อนบ้านที่เศรษฐกิจเติบโตร้อนแรงอย่างเวียดนาม ก็ยังมียูนิคอร์นชื่อ วี เอ็น จี ซึ่งก็คือ Vina Game ที่เริ่มลุยธุรกิจด้วยเกมออนไลน์ ก่อนจะต่อยอดไปทำอีคอมเมิร์ซ โซเชียลมีเดีย การชำระเงินออนไลน์ ไปจนถึงบริการอื่นๆที่ยังมีมากขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรื่องนี้กลุ่มเกียรตินาคินภัทรหรือ เค เค พี เพิ่งจะออกบทวิเคราะห์สตาร์ทอัพไทยว่า เกิดจากข้อจำกัดด้านการส่งเสริมการลงทุนในสตาร์ทอัพ จึงทำให้บริษัทที่มีศักยภาพขาดโอกาสในการขยายธุรกิจ นอกจากนี้ยังมีข้อจำกัดด้านกระบวนการจ้างงานคนเก่งๆจากต่างประเทศ ที่จะเข้ามาร่วมเสริมทีมบริษัทเทคโนโลยีของไทยด้วย ซึ่งเป็นโจทย์ที่ภาครัฐจะต้องเร่งแก้ไขต่อไป และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ ภาระด้านภาษีของธุรกิจสตาร์ทอัพไทยที่สูงกว่าสตาร์ทอัพในประเทศอื่น ภาระจากภาษีสำหรับการควบรวมกิจการยังไม่จูงใจมากนัก ขณะที่มูลค่าการลงทุนจากกลุ่ม Venture Capital หรือ วี ซี ไทย ยังอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา ตามหลังฟิลิปปินส์ที่มีมูลค่า สองร้อยหกสิบสี่ ล้านดอลลาร์สหรัฐ เวียดนาม เก้าร้อยเก้าสิบสอง ล้านดอลลาร์สหรัฐ อินโดนีเซีย สองพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือกระทั่งสิงคโปร์ที่มีเงินลงทุนจาก วี ซี ในปีที่ผ่านมาสูงถึง หกพันเจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ นี่จึงเป็นโจทย์ใหญ่ที่ทั้งตัวสตาร์ทอัพเองต้องเร่งพัฒนาตนเอง ภาครัฐต้องขยายพื้นที่ให้กับธุรกิจที่มีศักยภาพอย่างแท้จริง หรือกระทั่งภาคธุรกิจที่ต้องเปิดโอกาสให้กับโซลูชันของสตาร์ทอัพไทย เพื่อให้ประเทศของเรามีนักรบทางเศรษฐกิจที่แข็งแกร่งสู้กับคนอื่นได้ ก่อนที่แพลตฟอร์มจากต่างชาติจะเข้ามาครอบครองทุกพื้นที่ของเศรษฐกิจดิจิทัลไทย จนเราไม่สามารถกระดิกพลิกตัวไปทำอะไรได้อีกต่อไปครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง สิบหก นะครับ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วย เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอีกเพียบ และถ้าท่านไม่อยากพลาดการรับชมแบบสดๆ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Facebook TNN Live หรือว่าสะดวกติดตามผ่านลิงก์ใต้วิดีโอนี้ได้เลยครับ